ขี่มากระแทก
ของพี่วิวเป็นรอยเหรอ
โอ้ my god
วันนี้พา คู่ใจรถคู่ใจมาที่ไหนพี่วิว
ที่
ที่โซล่า
โซล่าเตะ
แร็ก แทร็กใช่ไหม
Solar System
รังสิตคลองสี่
โซล่า
รังสิตคลองสี่ไม่รู้จักไม่เคยมา
เรามาที่ Solar System โอไม่ใช่
มาครั้งแรกก็งงมากเลย แล้วเราก็มาหลงกันเล็กน้อย <laughs> แล้วเราก็มาหลงกันเล็กน้อย
เรามาที่ Solar System
Solar System
โอ้ตรงนี้สวยนะ
คะ
ที่เข้าไปดูสวย
บรรยากาศดีนะ
เดี๋ยวลองขี่วนไปถ่ายข้างหน้าคือยังไงอ่ะ แนะนำเพื่อนๆหน่อยว่าใครที่อยู่แถวเนี้ยเผื่อๆใครอยากมาก็
ว่า โซล่าแท็กเนาะ
โอเคนะ
โอ้ไปไหนละ
เออแต่บรรยากาศดีวันนี้
เห็นไหม คือสนามไม่ใหญ่มากแต่ว่าโอเคนะก็พอออกกำลังกายได้นะ
แต่ว่า ก็ใช่ออกกำลังกายได้ จะเล็กจะใหญ่ไม่สำคัญใช่ไหม
ไปได้ออก
นี่ <laughs>
แล้วข้างในมันมีสนามให้เดินไหม
ก็เขาก็มาเดินกันนะ
เดินวิ่งอะไรอ่ะ
ก็ทั้งเดิน ก็ทั้งเดินทั้งวิ่งอะไรอย่างงี้นะได้หมดอะไรอย่างงี้
อ๋อ
กระทัดรัดดีแบบ
กระทัดรัดกระทัดรัด
ไม่ใหญ่
ใช่ใช่บรรยากาศ
ก็ดีนะ
อันนี้เขาขี่จากบ้านอะดิ
บ้านอยู่แถวนี้
บ้านเขาอยู่แถวนี้เขาก็มาขี่แถวนี้เลย สะดวกเลย
ตรงนู้นอ่ะรั้วสวยเนี่ยเลี้ยวเข้ามาตรงนี้เป็นเส้นเขาเรียก
ฮะ
เส้นเลียบคลองสี่อ่ะจะเห็นรูปจักรยานสีขาวอยู่
อ๋อ ถนนข้างหน้าเขาเรียกคลองสี่ใช่ไหม เนาะ ถนนข้างนอกเขาเรียกคลองสี่แล้วก็ มีเข้ามาจอดรถแป๊บ นู่น ข้างในนู่น แสดงว่าเขาจะต้องมีแผงโซลาร์เซลล์เพราะว่าเขา เป็นบริษัท ผลิตไฟฟ้า
มีไหมเนี่ยพอได้ไหม
<laughs> อะไรคะ พอแล้วได้ได้
ได้
โอ้โหเตรียมเงินไปเยอะจัง
ให้ มีตังค์เยอะไหม
โอ้เตรียมเงินไปเยอะจัง
120
ให้พี่ยืมหน่อยไป
โอ้ว้าวเจ๋งเลย
ฉันเอาไป 200เลยเพราะฉันจะขออยู่
เออเอาไป200เลย เอาไป200เผื่อพี่วิวใช่ใช่
มีเหรียญด้วยเนี่ย เหรียญกูไม่ได้ใช้
เผื่อพี่วิวเผื่อพี่วิว
ให้พี่วิวยืมสักร้อยไป
ว้าวแล้วคิดดอกเบี้ยเปล่าไม่คิดนะ
ไม่รู้แล้วแต่
นี่แล้วแต่พี่วิวจะกรุณา
ใช่แล้วแต่พ่อ
<laughs> นี่วันนี้เราเอารถจิ๋วมา <laughs> โฟกัสวันนี้เราเอารถล้อจิ๋วมา เราจะมาปั่นที่โซลาร์แท็กนะคะ รถน่ารักน่ารักของเรา วันนี้เอารถมินิมา1คัน ค่ะวันนี้เรามาที่ใหม่กัน พามาที่ SolarTrack เนาะ
ใช่แล้ว
นี่ก็จะ ว่าเป็นที่ปั่นจักรยานเหมือนกันนะคะแต่เป็นของเอกชนนะแต่เขาให้เราเข้าฟรีนะคะ เพียงแต่เราก็ต้องมี ปฏิบัติตามข้อบังคับของการใช้สนามนะคะปั่นจักรยานเพื่อความปลอดภัยนะคะก็จะมี ตามภาพเลยนี่เขาก็จะมีบอกไว้นะคะ ก็ช่วยกันนะคะจะได้ปลอดภัยในการปั่นจักรยานนะคะป่าเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันเนาะ
ไปเลย
ค่ะ ที่นี่ก็ ระยะทางคือจะไม่เยอะมากนะแต่ว่า สบายๆ ปั่นแบบสบายๆกัน ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะโฟกัส นี่ห้องน้ำหญิงอยู่ตรงนี้ทางเข้ามาปุ๊บก็เจอห้องน้ำเลย พี่วิวเข้าไปแล้วเหรอ อันนี้ก็จะเป็น มาตรการป้องกันโควิด -19 นะจ๊ะ พี่วิว นี่ห้องน้ำชายนะคะสุขาชาย ก็ทุกคนช่วยกันนะคะก็จะได้ใช้สนามกันอย่างปลอดภัยเนาะ โอ้นี่เขามี ที่ทิ้งขยะนี่เขาจัดเป็นระเบียบมากเลย ตืด เดี๋ยวเราก็จะทิ้งขยะกันสักหน่อย พืด เดี๋ยวเราจะเอากระป๋องทิ้งนะคะ กระป๋องนมของเราก็จะทิ้งตรงนี้ แวบ ปุ๊บเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะไปเราจะจอดรถจักรยานกันก่อน โอเค แป๊บนึงนะคะ โอเคอ่ะโฟกัสจับนะคะ สักครู่สักครู่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะ จับคันนู้นไว้ <laughs> จักรยานเราก็แขวนไว้ก่อนเนาะ วันนี้
เดี๋ยวเราเข้าน้ำก่อน
ค่ะโอเคได้ วันนี้พ่อจักรยานคันเล็กมา <laughs> พ่อจักรยานคันเล็กมา เดี๋ยวเราต้องตรวจก่อนนะก่อนที่จะเข้าใช้สนามนะคะ ลงชื่อก่อนใช่ไหมพี่วิว ลงชื่อกันสักหน่อยเนาะ
แต่เราก็จะติดกล้องตรงนี้จะสีหน่อย
ตรงนี้เดี๋ยวทุกคนก็ไปลงชื่อกันก่อนนะคะ พี่วิวลงชื่อแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อเซ็นชื่อเหรอพี่วิว
ใช่
เห็นเวลาเข้าออก
อ๋อเขียนเวลาเข้าออกอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่วิว จับกล้องให้แม่ไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวแม่ไป เซ็นชื่ออ่ะนะครับ โอเค ค่อยๆนี่นะนิ่งๆ <laughs> โอเค เดี๋ยวแม่จักรยาน
ของใหม่ไม่รู้มุมมันได้องศาป่ะนะลองดู แล้วก็ติดกล้องตรงนี้นะอันนี้ของเก่า รู้ไม่ได้รวมองศา ทำเปิดล็อกเอา เห็นแม่ไปลงชื่อถ่ายได้ทางโน้น
ว่ากางเกงฟูมันหลวมขึ้นอ่ะ เกงฟูอ่ะ ฉันว่าฟูผอมลง
หลวมเหรอ
เหมือนมันหลวมอะไอ้ตรงไอ้เนี่ยไอ้ตรงยางยืดตรงเนี้ย ยางยืดตรงส่วนปลายอ่ะ
เป็นที่ออกกำลังกายแบบว่า
เฮ้ยมีที่หัว
ยืดอ่ะ ใช่ใช่ที่ในโหนบาร์ไปดูดิ
เฮ้ย มันดูดิ
อยากไปที่โหนบาร์ โหนบาร์โหนบาร์ น้องเข้าห้องน้ำอยู่ โฟกัสโฟกัสที่โหนบาร์ โหนได้ปะ อันไหนอะ
ต้องอันสูงอ่ะ
อันนี้น่าจะโอ้ยอันนี้เตี้ยไป
ต้องโหนแบบว่าขาลอยมั้ง
ใช่ใช่ต้องไปอันนู้นโฟกัสโหนบาร์ <laughs> ไม่ได้โหนนาน
เดี๋ยวขี่จักรยานก่อนค่อยมากลับมาโหน
อ๋อไปขี่จักรยานใช่ไหมได้ได้ เฮ้ยเราไม่ได้โหนบาร์กันนานมาก <laughs> ใช่อันเนี้ยด้วยกระโดดแล้วก็โหนอันนี้ หนึ่งสองสามอึ๊บโอเค เดี๋ยวเราก็อันนี้ warm warm <laughs> warm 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 นะโหนอันเนี้ยได้เบอร์นี้ได้อันนู้นสูงจังเลยอ่ะ อันนู้นสูงมากเลย
โหแล้วมันจะยืดเลย
ฮะ
บอกให้โหเนี่ย
เขาให้โหนเพื่อที่จะยืดตัวไงเนี่ยพี่วิวต้องทำอย่างนี้เนาะมันมั่นคงดีเนาะที่โหนอย่างเงี้ย มันจะแบบว่ามั่นคงแข็งแรง โฟกัสไปลงชื่อไปลูกปะ ไปลงชื่อตรงนั้นนะคะเพื่อที่จะเข้าใช้สนาม เฮ้ยตรวจด้วย
โทษนะครับ 36.6
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ทะเบียนวิ่งนะลูก ไม่ใช่ทะเบียนปั่นจักรยานนะ
อ้าว อันไหนคะ อ้าวอ๋อ
จักรยานอันนู้นลงแล้วลงเลย
อันนี้มี
ลงแล้วลงเลยลงต่อเลยลูก
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวลงสองอันเลย <laughs> อ๋ออันนี้วิ่งเหรอ โอเคเขียนว่ากทม ค่ะ โอเคทั่วไป 17.28 ประมาณนั้น โอเคค่ะ อันนี้ทะเบียนลงชื่อจักรยานที่นี่อ๋อ อันนี้ให้มาลงชื่อกันก่อนนะคะ ก่อนเข้าใช้นะคะ โอ้ไม่มีที่นี่ฟรีเลยค่ะ ที่นี่เขาขายสลัดอ๋อนี่ไงนาฬิกาอยู่ตรงนี้ 17.28 อันนี้คือจักรยานให้เช่าเหรอ อันนี้จักรยานตรงนี้คือให้เช่าเหรอคะ
ให้เช่าคนละ50 บาทครับ
อืม
ลงไหมเนี่ย
ก็คือได้หมายถึงว่าได้กี่ชั่วโมงหรือยังไงคะ
ไม่ได้กำหนดเวลาครับตั้งแต่สนามเปิดจนสนามปิดเลยครับ
อ๋อ
ครั้งหนึ่ง50 บาทต่อครั้ง
อ๋อหนึ่งครั้งเนาะ
ต้องแบบสอบถามไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปปั่นกันก่อนว่า อันนี้รอบมันรอบหนึ่งมันกี่กิโลนะคะ
รอบหนึ่งระยะทาง1.9 กิโลครับ
1.9 กิโลโอเคค่ะ
ครับ ดีค่ะ ครับ
ไป ไปกันไปกัน